ฝนลมลมเย็นชื่นช่ำ ผู้คนสร้างสรรค์เพื่อมา สงครามคุกคามทำลาย วอดวายพื้นดินแผ่นฟ้า อำหิตเบาลงมา นิวเคลียร์นิวตรอนรังสี โอ สันติภาพ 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 ความสันติภาพ ในโลกงดงาม ความจริงก็คือความจริง ความจริงคนเราฆ่ากัน บ้านเมืองมีความเป็นมา สังคมมีความแบ่งชั้น ให้คนจนรวยสูงต่ำ ขาวดำคำเหลืองน้ำตาลเลือดคนมีสีแดงสี เดียว หัวใจ จงมาประสาน ร่วมกันรักกันนานนานกับทางเสียงเพลงสายเอก โอ้ สันติภาพ สันติภาพ สัน ติภาพ โอ้ สันติภาพ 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 โอ้ สันติภาพ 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 โอ้ สันติภาพ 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 ขออนุญาตเอานำบทเพลงของหานะครับ สวัสดีนะครับที่เดินไปเดินมานะครับ ขอให้มีความสุขกับงานปล่อยหนังสือนะครับ อีกสักเพลงหนึ่งฮะเอาดอกไม้มามอบสักเพลงหนึ่งครับ เวลาของละหาสักเพลงอีกสักเพลงหนึ่งครับ ดอกไม้ให้คุณครับ มอบดอกไม้ ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่ข้างใน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังดอกไม้ปลี สดสวย งามเป็นกำลังใจให้คนเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้ มา ดวงตะวันทอแสง มิถอยแรงออกมา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ทุ่มพาเป็นแผ่นฟ้า งามทน มอบดอกไม้ ในส นให้น้องอบอวนสู่ชน จงสมสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้ไกลมองงอน ก้าวต่อไปตราบสิ้นสุด ดุจกระแส ชนเป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอทำสิ่งที่เธอใจคุณ
กลับบ้านเถิดนา ใจฉันยังคง หนักหน่วงเหน็บหนาว ยามเจ้าไปไกลบ้าน คืนถิ่นฐานคนบ้านเดิมเขายังรอ อยู่แห่งไหน ใกล้หรือไกลส่งใจให้รู้ อยู่สุขชั้นไหน ทุกอย่างไรใจอยากรับรู้ หรือว่าเธอลืม อยากโบยบินสู่ปลายฟ้าไกล ใจ ฉันยังคอยเธออยู่ด้วยความห่วงใย บ้านเราถิ่นเดิม เธอคิดถึง หมูหมากาไก่กับถนนหนทางร่างร่องรอยเธอ หวนกลับเถิดนะ คืนบ้านมายังคอยพบเจอ เธอผู้มีปัญญา โปรดกลับมาสร้างสรรค์บ้านเรา บ้านเรานี้ ยังคงมีผู้เฒ่าคนแก่ ขาดคนดูแล คอยให้แกมีกำลัง เด็กตัวน้อยๆยังโคอยคนที่จากไป อยู่ที่ไหน โปรดส่งใจกลับคืนถิ่นฐาน ยามสายฝนพราง โปรดให้รู้คิดถึงเธอจัง ยามสายฝนพราง โปรดให้รู้คิดถึงบ้านเรา บ้านเราถิ่นเดิม เธอคิดถึงอยู่ไหม หมูหมากาไก่กับถนนหนทางร่างร่องรอย หวนกลับเถิดนา คืนบ้านมายังคอยพบเจอ เธอผู้มีปัญญา โปรดกลับมาสร้างสรรค์บ้านเรา ถิ่นบ้านเรานี้ ยังคงมีผู้เฒ่าคน ขาดคนดูแล คอยให้แกมีกำลัง เด็กตัวน้อยๆยังเฝ้าคอยคนที่จากไป อยู่ที่ถิ่นไหน โปรดส่งใจกลับคืนหา ยามสายฝนพรำพรู โปรดไปรู้คิดถึงเธอจัง ยามสายฝนพรำพรู โปรดให้รู้คิดถึงบ้านเรา นะครับชื่อเพลงว่าคอยเธอนะครับพี่น้องที่อยู่ทางข้างล่างทางบนขึ้นมาเลือกหนังสือได้นะครับหนังสือไปอ่านเป็นเพื่อนของเรา ฟังบทเพลงเรื่องที่เกี่ยวกับชนบทบ้านเรานะครับ ยังห่างไกลความเจริญเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพลงที่เกี่ยวข้องกับ บ้านทุ่งเกี่ยวข้องกับชนบท เรื่องราวของเวียนเรื่องราวของชนบทของเราครับ หนทางเปลี่ยนสายไหม เป็นทางเปลี่ยนสาย บ้านของ อยู่ไม่ไกล ฉันไฟฝัน สร้างเป็นทางสายใหม่ เพื่อยังไป สู่ วันนี้ ยัง ที่โคนโรงสี เด็กน้อยสัญจร ตามภาษา นก ยังขับ วันวานผ่านไว้ชรา ผู้เฒ่า ยังหลีกไป ฝ่าฝุ่น ยังเวียนวน แดดและฝน โรม ความทรงจำอยากมา ถึงจุดหมาย สู่ทางฝันคือสุสานฝังเรือน รอถึงวัน ชีพวายฝันโกง วันนี้ อุ่นยัง ที่โคนโรงสี เด็กน้อยสัญจร ตามภาษา นกน้อยยังขับ วันวานผ่านไว้ชรา ผู้เฒ่า ยังหลีตา ฝ่าฝุ่น ยังเวียนวน โอม ความทรงจำ อยากมา ถึงจุดหมาย สู่ทางฝันคือสุสาน ฝังเรือน รอถึงวัน ชีพวายฝันโกงเป็น รอถึงวัน ชีพวายฝันโกงเป็น ครับ เพลงชื่อ ช่วงนี้สำหรับผมหล่อภูมิทัศน์แล้วก็คุณเรียวปัญญวัฒน์ก็ช่วงนี้ขอลาไปก่อนครับ